วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง แต่งงานกับหนุ่มตุรกีห้ามยิ้มมั่วซั่วจริงหรือเปล่า จริงค่ะ จริงค่ะ 100% คือเรื่องจริงค่ะ ไม่ใช่แค่คนที่แต่งงานนะ คนที่มาเที่ยวคนโสดด้วยเหมือนกัน ยิ้มมั่วซั่วไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราอะค่ะ สยามเมืองยิ้ม ประเทศไทยเราอะปลูกฝังให้คนไทยอะยิ้ม เจอปัญหาก็ยิ้ม ไม่เข้าใจภาษาก็ยิ้ม ยิ้มไว้ก่อน เจอกันครั้งแรกไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย คนแปลกหน้าเจอกันครั้งแรกส่งยิ้มนั่นเองนะคะ มันก็ไม่ผิดหรอก มันก็ไม่ค่อยอันตรายอะอยู่ที่ไทย แต่อยู่ที่นี่อันตรายนะคะ คลิปนี้ออกมาแชร์ เรื่องของวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันแล้วกันเนาะ การที่คุณมาที่ตุรกีอะค่ะ อันนี้พูดถึงคนที่ยังไม่แต่งงานนะ การที่คุณมาที่ตุรกีแล้วคุณแจกยิ้มสยามไปทั่วเนี่ย คุณต้องระวังนะคะ ต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของการที่คุณไปยิ้มแล้ว คุณจะไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับหนุ่มๆตุรกีเขาเข้าใจว่าคุณอะสนใจในตัวเขา พอเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มให้เขาปุ๊บผู้หญิงคนนี้สนใจกูนี่หว่า เขาก็จะเข้ามาหาคุณ บางคนดีก็ดีไปก็คุยปกติไม่มีอะไร แต่ถ้าบางคนที่ไม่ดีเขาเข้ามาคุกคามคุณล่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้นะ วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกัน สังคมผู้ชายตุรกีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้อ่ะ ใช้คำพูดไม่ถูก เดี๋ยวไปหาคำพูดมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อคลิปหน้าอะไรพวกนี้ นั่นแหละ สังเกตได้ว่าสาวๆตุรกีนะคะ ที่เขาเป็นมุสลิมกันเขาเป็นวัฒนธรรมมุสลิมเนาะ เวลาเขาออกไปข้างนอกอะค่ะ เขาไม่ยิ้มมั่วซั่วนะคะ เขาจะยิ้มให้เฉพาะเพื่อน ครอบครัวหรือคนที่เขารู้จักดีแล้ว แต่เวลาเขาออกไปข้างนอกเขาจะอย่างนี้เลย เนี่ยหน้าบึ้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เป็นมิตรเราตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้ แต่สิ่งที่เขากำลังแสดงออกอยู่คือเขากำลังปกป้องตัวเองค่ะ เขากำลังจะสื่อสารออกไปให้กับหนุ่มๆรอบข้างภายนอกว่า อย่าเข้ามาคุยกับกูนะ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่าเข้ามาหาฉัน อย่าเข้ามาคุยกับฉัน เพราะฉันไม่อยากคุยกับคุณ เนี่ยฉันแสดงออกชัดเจนเลยด้วยกันทำหน้าบึ้ง เห็นไหมคะ มันมีที่มานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะ save ตัวเองนิดนึงอะค่ะ ก็อย่าไปแจกยิ้มมั่วซั่วแล้วกันเนาะ ถือว่าระมัดระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ อ่ะ กลับมา คุยถึงเรื่องสาวๆที่แต่งงานกับหนุ่มตุรกีเนี่ยห้ามแจกยิ้มมั่วซั่วอันเนี้ยยิ่งซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่านั่นแหละ หนุ่มตุรกีค่อนข้างที่จะ <laughs> หลงตัวเอง ค่อนข้างที่จะมั่นเบ้านิดนึง ถ้ามีผู้หญิงยิ้มให้เขาก็จะเข้าหา แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่แบบเข้าหาโดยที่ไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีสามีมาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแต่งงานกับหนุ่มตุรกีแล้วคุณยิ้มมั่วซั่วคุณเตรียมตัวบ้านบึ้มได้เลยนะคะ บ้านบึ้มเพราะว่าสามีคุณจะบึ้มคุณค่ะ เอ้ย อะไรวะ ออกไปข้างนอกกับเมีย เมียกูยิ้มให้ผู้ชายคนอื่น เขาไม่มาคิดหรอกค่ะว่าไทยแลนด์แดนสยาม เขาคิดแค่ว่าเมียเขาอะไปอ่อยคนอื่น ไปแบบส่งสายตาเช็คเรตติ้งอะไรกับคนอื่น แล้วไปทำให้ผู้ชายคนอื่นอะเข้ามาหาตัวของภรรยาเขา เขาก็จะโมโห นอกจากเขาจะไปมีเรื่องกับผู้ชายคนอื่นปุ๊บเขาจะมีเรื่องกับคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไปยิ้มมั่วซั่วไม่ได้นะคะ ยิ้มแค่ในครอบครัวแล้วก็ยิ้มให้สามีลูกๆก็พอนะคะ เนาะใครมีคำถามอะไรสงสัยยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะวันนี้มาแชร์เรื่องความแตกต่างของวัฒนธรรมให้ฟังแล้วกันค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้ว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เอาไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ